ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเล่าถึงแผงโซล่าเซลล์2แบบนะครับ ผมตั้งใจจะซื้อมาใช้ที่บ้าน ทางซ้ายเป็นแบบ mono นะครับ ทางขวาเป็นแบบ poly ทางซ้ายเนี่ย monocrystalline นะครับ ทางขวาเป็น polycrystalline ด้วยความไม่ทราบไม่รู้ก็เลยถือโอกาสศึกษา แล้วก็ซื้อมารีวิวให้ชม ซื้อมาเทียบกันให้ชม จริงๆแล้ว แต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาในรายละเอียดนะครับ ทางซ้ายแบบ mono เนี่ยข้อดีของเขาก็คือสามารถให้พลังงานได้ขนาดเล็กกว่านะครับ ทั้ง2แบบเนี่ย50 วัตต์ทั้งคู่นะครับ 18 โวลต์ 50 วัตต์ 18 โวลต์ 50 วัตต์ สังเกตดูทางซ้ายแบบ monocrystalline เนี่ยสามารถที่จะขนาดเล็กกว่านะครับ ต่างกันนิดหน่อยตรงที่ร้านด้วยนะ ร้านเนี่ยดูเหมือนจะแอบขายทางซ้ายเนี่ยคุณภาพดีกว่า แถมยังให้สายมาด้านหลังลักษณะวัสดุดีกว่าด้วย ทางขวาเนี่ย ต้นทุนถูกกว่า แล้วไม่ให้อะไรเลยนะครับ แต่ก็โอเคแหละครับ ก็ถือว่าผมแนะนำร้านก็แล้วกันนะครับ ทั้ง2ร้านจะแนะนำไว้ให้เข้าไปดูได้เลย ทางซ้ายเนี่ยผมซื้อมาด้วย500กว่าบาท ทางขวาเนี่ย700กว่าบาทนะครับ โอ้รู้สึกเจ็บใจกับทางขวามากๆ มาดูกันครับว่าตัวทางซ้ายเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาทำได้ดีก็คือเขาสามารถทนร้อนได้มากกว่านะครับ ตามที่ผมไปอ่านเว็บฝรั่งมาเขาบอกว่าทางซ้ายสามารถที่จะทนอากาศร้อนและยังมีประสิทธิภาพมากกว่าทางขวา ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆ ตัวทางซ้ายเองเขาก็จะประสิทธิภาพลดลงนิดหน่อยอยู่ดีนะครับเพราะอากาศร้อนนะ แต่ก็จะลดน้อยกว่าทางขวานะครับ ทางขวาเนี่ยลักษณะเขาจะเห็นว่าสีเขาแล้วก็ลักษณะการออกแบบเขาใหญ่กว่า นั่นหมายความว่า เวลาที่เขาสร้างพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเขาต้องใช้พื้นที่เยอะ นะครับ ซึ่งสังเกตดูข้อดีของเขาเนี่ยคือต้นทุนต่ำ นะครับ ทางขวาต้นทุนในการผลิตถูกกว่า ทางขวาก็จะมีจุดที่ต่างกับทางซ้ายก็คือเวลาที่ความร้อนสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทางขวาดูเหมือนเขาจะสร้างพลังงานได้น้อยลง เป็นสัดส่วนที่น้อยลงมากกว่าทางซ้ายนั่นเอง คุณภาพไม่ดีเท่านั่นเองนะครับ ส่วนทางขวาจุดเด่นเขาคืออะไร ถูกครับ ราคาถูก แต่ว่าร้านที่ผมซื้อเนี่ยเขาขายแพง ผมก็รู้สึกโอ้โห ไม่รู้จะยังไงนะครับ ก็เคยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนี่แหละ ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว เอามาทำคลิปด้วย แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังด้วยว่า ถ้าคุณจะซื้อผมก็แนะนำทางซ้ายเป็นแบบ monocrystalline แล้วก็ร้านนี้ด้วยนะ ดูนะครับ วัสดุค่อนข้างดีมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรง หนักแน่นนะครับ สังเกตดูตรงนี้เลยนี่นะครับ โครงแข็งแรงดีนะ แล้วก็อีกอย่าง ร้านนี้เขาให้ บริเวณที่เป็นกล่องมาให้ด้วยนะครับ ในกล่องเขามีตัวไดโอดมาให้ด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบ เขามีไดโอดกันพลังงานมาให้ด้วย นะครับ พลังงานไม่ให้ไหลย้อนกลับจาก สีดำไปยังสายสีแดงนะครับ ไดโอดให้ไหลทางเดียวบล็อกเอาไว้แล้วเรียบร้อย นะครับ ถือว่าสายไฟที่ให้มาคู่นี้ค่อนข้างใหญ่ ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยครับ สังเกตดูได้เนี่ยครับ รู้สึกว่าประทับใจร้านทางสายมือนะครับ ดูสเปคของโซลาร์เซลล์นิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ สเปคของโซลาร์เซลล์ก็ตามนี้นะครับ 18 โวลต์ 50 วัตต์ 2.78 แอมป์โดยประมาณนะครับ ถือว่า ผมต้องการที่จะเอามาชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับ ที่ขนาดไม่ใหญ่มาก ขนาดนี้ก็น่าจะเพียงพอ ประมาณเกือบ 3 แอมป์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกชาร์จช้าอยู่ก็อาจจะต่อพ่วงกัน 2 แผงก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูทางขวาบ้างครับ ทางขวาเนี่ยราคาแพงกว่าเยอะเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าโพลีเนี่ยมันจะดีนะครับ สั่งมาละค่อยมาหาคำอธิบายนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังนี่แหละ สังเกตดูนะครับ แผงมันจะดูโบราณโบราณหน่อย แล้วก็ความใสของแผงเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับ ส่วนโครงสร้างขนาดใหญ่กว่า ด้านหลังก็แข็งแรงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ให้อะไรมาเลยนะครับ มาดูสเปคนิดนึงครับ สเปคก็ 50 วัตต์ 18 โวลต์ 2.7 แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่มีสายไฟมาให้ บริเวณตรงนี้นะครับ ที่เขาให้มาก็จะมีแค่ขั้วเนี่ย แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าขั้วไหนขั้วบวกขั้วไหนขั้วลบนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องเอามัลติมิเตอร์มาวัดตอนที่รับแสง เพื่อจะดูว่าขั้วไหนขั้วบวกขั้วไหนขั้วลบนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่อยากแนะนำร้านนี้เลย ถือว่าไม่ครบนะครับ แพงกว่าด้วย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาซื้ออ่านคอมเมนต์เยอะๆ เผอิญผมมีความต้องการที่จะซื้อแบบโพลีมาอยู่แล้ว เพื่อไม่เปรียบเทียบก็เลยถือว่าโอเค ไม่เป็นไรนะครับ คราวหน้าถ้าจะซื้อเนี่ยก็คงต้องซื้อแบบ monocrystalline ดีกว่า ถือโอกาสเอามาแนะนำนะครับ มาเล่าถึงความแตกต่างทั้งสองอย่าง เขาบอกว่า ถ้าคุณใช้แบบ monocrystalline เนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ได้ถึงประมาณ 25-30 ปีนะครับ ส่วนแบบทางขวาเนี่ยก็ลดหลั่นลงมาน้อยกว่า ซึ่งยิ่งอากาศร้อนๆบริเวณประเทศไทยนะครับ บ้านเราเนี่ย พอเจออากาศร้อนๆแบบทางขวาที่เป็น polycrystalline เนี่ยผมว่าน่าจะไปก่อนนะครับ ดูลักษณะสี ดูลักษณะความหนาความแน่นของเนื้อ solar cell ความดำทึบเนี่ยของทางซ้ายเยอะกว่าเห็นๆนะครับ
ดูทางซ้ายอีกทีหนึ่งรู้สึกว่าทางซ้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับ นี่นะครับ ทางซ้ายเนื้อดำทึบแล้วก็ดูโซลาร์เซลล์หนาพอหนาเนี่ยมันจะน่าจะสร้างพลังงานได้เยอะกว่านะครับ
พอลองเปรียบเทียบแผง poly กับ mono ภายใต้แสงอาทิตย์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านหน้าเป็นแผง mono เนี่ยค่อนข้างดำทึบมากแล้วสวยด้วยนะครับ ส่วนแผง poly ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะสว่างไปนิดนึง พอแผง poly โดนแดดเราก็สามารถที่จะวัดโวลต์ได้ สังเกตดูที่มัลติมิเตอร์นะครับ เราวัดโวลต์แล้วก็จะเห็นถ้าตรงขั้วเนี่ยจะเป็นบวกนะครับ ถ้าสลับขั้วตัวเลขจะเป็นลบ เราก็ จำขั้วบวกขั้วลบตามนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะบัดกรีสายไฟใส่แล้วก็ใช้งานต่อได้ หลังจากที่ผมลองศึกษามาก็พบว่าแผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline สามารถที่จะสร้างพลังงานได้มากกว่า แล้วก็กินพื้นที่น้อยกว่านะครับ แต่ราคาก็จะแพงกว่านิดหน่อย ส่วนแผง polycrystalline ก็จะต้นทุนต่ำนะครับ แต่การสร้างพลังงานก็จะไม่สู้ในส่วนของ mono แล้วก็เวลาที่อากาศร้อนขึ้นแผง poly ก็จะประสิทธิภาพด้อยลงมากกว่า รวมทั้งอายุสั้นกว่าด้วยนะครับ
ก็เอามาฝากประมาณนี้ ท่านใดที่กำลังมองหาโซลาร์เซลล์อยู่ก็แนะนำร้านเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ผมทดสอบแล้วรู้สึกว่าประทับใจกับร้านนี้อยู่ใน Lazada จริงๆมีทั้ง2แพลตฟอร์มนั่นแหละนะครับแต่ Lazada เนี่ยราคาถูกกว่าผมค้นหมดแล้วก็เอามาฝากเท่านี้ครับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะประกอบกับตัวที่เป็น Solar Charger แล้วก็แนะนำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไปเป็นซีรีส์ของ Solar Cell นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ